พาท่านผู้ชมไปที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือกรมพพ.ค่ะ คุณธรรมยศศรีช่วยอธิบดีกรมพพ.ได้นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกรมพพ.ประกาศตนเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินต่อต้านคอร์รัปชันโดยในช่วงเช้ามีพิธีสักการะศาลท่านพ่อปู่สิงห์สุระชัยเทวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมและทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลนอกจากนั้นยังได้ถ่ายภาพในชุดเครื่องแบบข้าราชการร่วมกันซึ่งนับเป็นความภูมิใจของชาวพพ.ทุกคนค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์สวัสดีค่ะ